ภาพวีดีโอนิ่ง ภาพถ่ายสวย RG 106 Pro บินกลับเอง มาดูครับ บิน แน่นๆครับผมตัวนี้ มอเตอร์ brushless เซนเซอร์แบบเลเซอร์กันชน ปึ๊บปึ๊บ ล็อกระดับการบินนะฮะ ล็อกตำแหน่งการบิน เยี่ยมเยี่ยมเลยฮะทุกคน เห็นไหมครับ ปรับกล้องไฟฟ้านะครับ ขึ้นลง 90 องศาแล้วตัวนี้นะครับ เป็นระบบ gimbal นะฮะเนี่ยสังเกตให้ดูด้านหน้านะฮะแกะดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะ ถ่ายข้างหน้าข้างหน้า นี่ฮะ ผมโยกให้ดูเห็นไหม หน้าหลัง gimbal นะฮะ ซ้ายขวา ซ้ายขวา แล้วก็เซ็นเซอร์ทำงานเห็นไหมเซ็นเซอร์มันเป็นเลเซอร์นะฮะตัวนี้ แล้วหมุนหัวครับ ซ้ายขวาหมุนหัวครับ เห็นไหมฮะ gimbal จะทำงานหน่วงอยู่นะฮะตอนนี้เห็นไหมครับ มันทำให้ตัววิดีโอ smooth ขึ้น ภาพวิดีโอนิ่ง ภาพถ่ายสวยนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้แบบสบายๆครับไปทดสอบหน่อย ล็อกตำแหน่งเนี่ยบอกเลยว่านิ่งแน่นอนใกล้ไกลเรียกกลับได้หมด ถ้าแบตเตอรี่ตัวโดรนยังไม่หมดนะทุกคนนะฮะเรียกกลับได้เลย และนี่มันบอกระยะความสูงความไกลให้พร้อมนะฮะใครชอบจัดสิครับรออะไร RG 106 Pro บินกลับเองอัตโนมัติโยธินจัดให้